สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องเบิร์ดคุง Channel นะก็วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเบิร์ดใน LINE เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับ ก็มาอยู่ในอีเวนต์แทรกนะเพื่อนๆจริงๆก็ คืออีเวนต์จี้อ่ะมันจะหมดวันที่ 9 ใช่ไหมก็นึกว่า มันจะไม่มีอีเวนต์แทรกเข้ามาเนาะก็เลยแบบ ดูเงียบๆนะครับแต่ทีนี้ ก็นั่งทำงานไปมานะครับก็เห็นแจ้งเตือนในกลุ่มนะครับ ว่า เป็นตัวละครย้อมสีนะครับสุดหวานแหววเนาะ ก็เลยแบบ ไหนๆก็ มีตัวเข้ามานะครับก็ทำรีวิวเลยแล้วกัน โอเคครับก่อนอื่นก็ไปดูร้านค้ากันก่อนเลยนะครับร้านค้าลึกลับผมนะเหลือประมาณ5นาทีด้วย โอเค ร้านค้าลึกลับนะครับก็มีหลายอย่างเข้ามาขายเลยนะครับ อย่างแรกนะเป็นแพ็กเกจท้าทายเนาะเป็นตัวละครสุดแกร่งนะครับก็มี เอลีนนะครับ มีผีเสื้อสมุทรนะแล้วก็ตัวละครอย่าง แบ็กวินเทอร์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ พุดดิ้งในชุดกันฝนนะครับอันนี้เพิ่งมาขายปะ อ๋อเพิ่งมาขายอันนี้อยู่ประมาณ2ชั่วโมงนะครับหรือประมาณ3ชั่วโมงโอ้ลด 90% เนี่ยเหรอ สำหรับผู้เล่นใหม่นะผมว่าอันนี้คุ้มนะครับนะตัวเนี้ยพุดดิ้งเนี่ยนะครับความสามารถก็คล้ายๆกับคิมุนเลยนะ แล้วก็ใครที่จะทำอีเวนต์นะอย่าลืมนะครับร้านค้าลึกลับตรงนี้ผมว่าคุ้มนะ ลดราคา1ชั่วโมงเนาะก็เป็นแพ็ค35 บาทนะครับ2+2นะก็เอาไปสุ่มนะครับเผื่อได้ A บวกอย่างนี้นะเพื่อน ก็จะได้ประหยัดเพชรเนาะ ก็ไม่มีแล้วนะครับ อีกอันนึงนะครับเป็นร้านค้า flash sale เนาะอันนี้ก็อยู่ประมาณ4วันนะครับก็น่าจะถึงวันอังคารนู้นแหละนะครับ เป็นตั๋วเพชรนะครับก็ได้รับมากกว่า 5,000 เพชรนะถ้าใครดวงดีก็ได้เยอะกว่านี้นะผมก็จัดไปแล้วนะครับในราคา69 บาทเนาะ แล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับก็ อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับ Evo Sweet คิมุนนะครับก็มี อัญมณีมาด้วยนะเพื่อนอัญมณีนี่ผมว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ 70% ในการ ล็อกค่าผ่านทางเมืองคูณนะครับแล้วก็สุ่มเก็บค่าผ่านทางคูณ2คูณ4คูณ8อันนี้ไม่จำเป็นเลยนะครับไม่จำเป็นต้องใส่คอร์ส ไม่ใช่คอร์สดิมันเป็นอัญมณีนะ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับเพราะว่าเราใส่ ออฟก็ได้นะทุกวันนี้ออฟแม่งออกดีกว่าพวกนี้อีกนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของคิมุนกันดีกว่านะครับ เป็นสวีทคิมุนนะครับก็เป็นตัว EVO นั้นเพื่อนไม่มีตำนานนะครับความสามารถแรกนะ 45% ในการชาร์จโล่ซูเปอร์อันนี้ดีนะมีโล่ซูเปอร์นี้ผมก็ ถือว่าอุ่นใจแล้วนะครับ ไม่แสดงผลบวกเพิ่ม 15% นะครับแล้วก็ เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามนะครับ 90% ใช้เอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรงนะครับก็ตีนหมานั่นแหละนั้นเพื่อน เอ๊ะเหมือนมันจะเอาทอยหน้าหลังออกนะเนี่ย แล้วก็ 70% นะครับได้รับเอฟเฟกต์ทำลายสิ่งติดตั้งนะครับก็ ทำลายสิ่งติดตั้งนะครับแต่แมงกะพรุนอ่ะไม่สามารถทำลายได้นะเพื่อนแต่ว่าสามารถเดินข้ามได้โอเคเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับความสามารถที่2นะครับ 55% ในการ เคลื่อน ย้ายเริ่ม turn นะครับแล้วก็สร้าง landmark ทันทีนะ 50% นะครับสร้างเกล็ดหิมะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตก พื้นที่ของตัวเองนะครับก็อารมณ์เหมือนลูกไฟอ่ะเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่า มันไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ มันไม่ได้ปล่อยปิวเหมือนลูกไฟไง ไอ้ลูกไฟที่เป็นจี้อะนะเพื่อนแต่อันนี้มันเหมือนกับถ้าเราไปตกเกล็ดหิมะนะครับเราก็ไม่สามารถใช้ skill ใดๆได้นะก็ไม่สามารถทอยเต่าต่อได้ด้วยนะครับ อันนี้มันดีนะครับเป็นความสามารถ costume ของคิมุนตัวเก่านะ แต่เขาเอามาใส่ใน skill นะครับแต่ก็ เอาความสามารถอย่าง ถอยหน้าหลังออกนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับถอยหน้าหลังมันมีจี้เยอะแยะนะ โอเคความสามารถสุดท้ายนะครับที่เพิ่มเข้ามา 55% ในการป้องกันการขังคุก การโจมตีแล้วก็การดึงของฝ่ายตรงข้ามโอ้การดึงแบบนี้นะครับเหมือนเอามาแก้ทางตัวเอลีนนะ แล้วก็ตัวโอลิมปิกหลายๆตัวยกเว้นเกรตาแล้วก็ แบ็กวินเทอร์หรือเปล่าไม่ใช่แบ็กวินเทอร์ดิ ไอตัวเข้ามาใหม่เมื่อกี้อะอดูบิดอะ ที่มันมีการสลายป้องกันการดึงอะเพื่อนนะครับก็ โอเคแหละนะครับผมว่าโอเคเลย ถ้าในลีกก็น่าจะเจอแต่ขี้มุนนะ เอ้ยไม่ใช่ขี้มุนดิเอลีนนะซะส่วนใหญ่นะครับตัวนี้ก็ น่าจะพอสู้ได้แหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็มีจี้ลิงเข้ามาด้วยนะเพื่อนจี้ลิงนี้ความสามารถก็ 55% 50 เดี๋ยวนะผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณ 50% แหละ 50% มั้ง ในการ ยิงระเบิดตามใจชอบนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์กเนาะและอีกความสามารถหนึ่งก็คือทอยหน้าหลัง 80% นะครับเลือกทอยหน้าหลังเนาะ ผมว่าดีนะครับนะใครที่มีงบเนี่ยควรจัดเลยนะครับจี้แล้วก็ ส่วนอัญมณีเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเราใส่ ออฟก็ได้นะครับออฟเพิ่มค่าผ่านทางเมืองคุณเนาะแล้วก็มีขี้มูลมาเลยหลังนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการตามหากันดีกว่านะครับวิธีการตามหาแบบ ยากๆนะครับก็คือการสุ่ม แจ็คพอตนะครับซึ่งแจ็คพอตเนี่ยมันเป็นแจ็คพอตแบบเพิ่ม rate นะครับเขาก็เลยเอามาในราคา100เพชรเลยนะครับ ก็ เพิ่ม rate อ่ะเนาะเพื่อน มันก็น่าจะออกดีกว่าแบบ50นะผมว่า สุ่มครบ20ครั้งนะครับก็ รับแพ็กการ์ดวัตถุดิบนะครับลุ้น A ถึง A บวกนะ คนที่มีเพชรประมาณ 15,000 น่าจะปิดได้แล้ว นะครับโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ มันไม่ได้มีอะไรพิเศษเข้ามาเลยนะเพื่อนก็เหมือนเป็นการแทรกอีเวนต์เข้ามานะครับแล้วก็ มีตัวละครใหม่นะครับที่ย้อมสี แต่ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากได้ตัวละครเก่งๆสักตัวเนี่ยก็จัดได้เลยนะครับสวีทคิมุนเนาะหรือว่า อยากทำคิมุนตัวเดิมก็ได้นะครับที่แบบว่าสามารถใส่ costume หรืออะไรอย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันดีกว่านะครับ วันนี้ก็อาจจะ มาเร็วนิดนึงนะครับหมายถึงว่าพูดเร็วนิดนึงนะเพื่อน โอเค ตรงนี้ก็มีแพ็กเกจนะครับ น่าจะเป็นสุ่มนะ ท้าทายตัวละครสุดแกร่งนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่ามีตัวอะไรบ้างนะ หลักๆก็น่าจะมีตัวใหม่คิมุนสวีทนะครับแล้วก็เอลลีนอะไรพวกนี้แหละตัวละคร top โอเคเนาะ ที่เหลือก็เป็นการเติมนะครับการันตี A บวกหรือว่าการันตี S ก็มีนะครับนะก็ สายเติมก็จัดได้นะครับ ส่วนหน้านี้ก็เป็นหน้าของจี้นะ จี้ก็ยังไม่หมดนะครับจี้ก็น่าจะหมดพร้อมกันแหละ อันนี้เป็น โปรสวัสดีปีใหม่นะครับก็ซื้อ ได้ทั้งอัญมณีนะครับได้ทั้งจี้ลิงก์แล้วก็ได้ทั้งอัญมณีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับก็คุ้มนะใครที่จะซื้อผมว่าคุ้มเลยนะครับ ใครที่คิดว่าจะเอาตัวสวีทคิมุนเป็นตัวหลักนะครับ ก็เติมได้นะครับแต่ส่วนตัวก็ไม่แนะนำนะครับนะ โอเคตรงนี้ก็มีอัญมณี ขายเฉพาะอัญมณีนะเพื่อนก็สามารถมาซื้อได้นะครับในราคา519นะ ส่วนอัญมณี costume ของคิมุนตัวเดิมนะครับคอส1คอส2เนาะก็ เลือกเอานะครับชอบแบบไหนนะครับลด 50% ด้วยนะในราคา349นะครับ แล้วก็แสงแห่งตำนานนะครับในราคา179 บาทนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะเพื่อนนะเพราะว่า ตัวละครคิมุนเนี่ยมันนานมากแล้วนะครับ คือ นานเกินอ่ะ <laughs> เป็นปีแล้วมั้งเนี่ยนะครับรู้สึกมันก็เลยเอามาลดราคานะ แล้วก็มีออฟมาขายนะครับอันนี้น่าจะเป็นของเวนจี้เนาะ เวนจี้ผมก็จะไม่พูดแล้วกันนะครับเพราะว่ารีวิวไปแล้ว พูดถึงเวนจี้แล้วผมก็เจ็บใจไม่หายนะครับคือสุ่มไปอ่ะ จี้หนึ่งนั้นเพื่อนจี้หมวกเนี่ยผมหมดไป 15,000 ปิด 15,000 เป๊ะๆนะครับ1จี้คือแม่งเกลือต้อนรับศักราชใหม่จริงๆนะครับ ก็เลยแบบคงพักเว้นยาวๆผมอะนะครับ มีเพชร 15,000 ก็คิดว่าอย่างน้อยก็ไม่น่าจะปิดเกิน 5,000 นะครับแม่งล่อไป ทั้งหมดเลยนะเพื่อนก็เลยแบบโห แบบนี้ดวงผมน่าจะซวยตั้งแต่ต้นปีแหละนะครับก็เลยแบบงดนะรอตัวละครใหม่ทีเดียวเลยนะครับ ช่วงนี้ผมก็จะไม่ได้ทำอีเวนต์นะเพื่อนๆเดี๋ยวดูก่อนนะครับถ้า อีเวนต์หน้านะมีจี้ข้างล่างแบบ support ตัวละครที่เราเล่นหรือไม่อาจจะเป็นจี้ dark เข้ามาอย่างเงี้ยผมก็อาจจะทำอยู่นะ แต่ถ้าเป็นแบบ จี้ทั่วๆไป ก็ข้ามนะครับกับตัวละครทั่วไปเนี่ยผมก็ข้ามนะ โอเค รู้สึกเหมือนจะมีเต่าใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า อ้าวเข้าอะไรของผมเนี่ย ลูกเต๋าเป็นลูกเต๋า ฟาสต์ฟู้ดนะครับ ในราคา 1,000 เพชรนะ ถ้าเอาทองซื้อก็5 ล้าน เราก็เอาทองซื้อไปเลยนะครับเพราะ ประหยัดเพชรเนาะ โอเค ซื้อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็ มา อัปเกรดกันดีกว่า ก็หมด ไปประมาณ 6 ล้านแหละเพื่อนรวมอัพด้วยนะ โอเค ก็สวยดีนะเพื่อนอารมณ์แบบ อาหารเช้าอะไรอย่างนี้นะครับแบบ ฝรั่งนิดนึงนะ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะเพื่อนใครที่ทำอีเวนต์ปิดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับ ส่วนอีเวนต์นี้ผมก็น่าจะข้ามแหละนะครับเพชรไม่มีนะเพื่อนเอาอะไรมาทำอ่ะดูดิเว้นที่แล้วแม่งหมดไป 15,000 นะครับสุ่มจี้เกลือนะครับพักแม่งยาวๆไปเลยอีเวนต์ หมั่นไส้นะ สาแบบตั้งใจสุ่มนึกว่าแม่งจะปิดน้อยๆ <laughs> คนอื่นเขาปิด 3,000 4,000 นะ เบิร์ดคุงแม่งดวงซวยแต่ต้นปีเลยเพื่อน โอเคครับวันนี้ก็เจอกันแค่นี้แล้วกันเนาะเพื่อน ผมก็ แอบงานมาอัดคลิปนะครับจริงๆก็ ทำงานอยู่นะแต่ว่าเคลียร์งานเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับช่วงนี้ก็ยุ่งๆเกี่ยวกับการ เตรียมงานวันเด็กนะครับให้กับเด็กๆเนาะในสัปดาห์หน้านะครับ ก็ใครอยากมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงนะครับก็สามารถมาเที่ยวได้นะวันเสาร์ที่13นะครับก็มีกิจกรรมวันเด็กนะครับ จริงๆไม่เด็กก็มาได้นะเพื่อนนะ สามารถมาร่วมกิจกรรมได้นะครับมีฐานการเรียนรู้เกี่ยวกับธรณีวิทยานะครับเกี่ยวกับการ เรื่องราวของไดโนเสาร์อะไรอย่างนี้นะครับใครชอบก็ เชิญชวนทุกท่านนะครับมาเที่ยวงานวันเด็กที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงจังหวัดขอนแก่นได้นะครับโอเคนะครับสำหรับอีเวนต์วันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบิร์ดคุงเนาะ สำหรับวันนี้นะครับก็เจอกันเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับรักเพื่อนๆทุกคน นะครับผม